บัวคะหลานหนูหนึ่งขวบกว่าๆนะคะถ่ายยากมากๆถ่ายสามวันครั้งไปหาหมอก็บอกว่าน้องไม่ทานผักกับเนื้อสัตว์แต่น้องทานยากด้วยค่ะมีทางอื่นแนะนำไหมคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้กันดูคลิปกดติดตามกดหัวใจเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์กับแม่โบด้วยนะคะจริงๆแล้วน้องเด็กหนึ่งขวบนะคะก็คือในส่วนของการขับถ่ายนั้นนะคะเราก็จะต้องฝึกเลยค่ะฝึกวินัยนะคะเนาะในส่วนของหนึ่งขวบผักผลไม้ก็คือจะต้องกินนะคะคือจริงๆคือผู้ปกครองค่ะก็จะต้องเตรียมในส่วนของผักผลไม้ให้ลูกเนาะถ้าลูกถ้าลูกนะคะกินผักผลไม้ยากคุณแม่ก็อาจจะต้องมีการสลับสับเปลี่ยนนะคะอย่างเช่นเอาผักนะคะมาชุบแป้งแล้วก็ไปทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะต้องหาไอเดียการทำเพราะว่าให้ลูกของคุณแม่ค่ะกินพวกอาหารกากใยเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ถ้าน้ำผลไม้ที่แนะนำนะคะที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของการขับถ่าย ได้ง่ายเนาะก็อย่างเช่นน้ำลูกพรุนนะคะน้ำแอปเปิลนะแล้วก็นอกจากนี้ก็คือจะต้องปรับในเรื่องของพฤติกรรมของน้องเนาะก็คืออ่าหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะก็คือต้องแนะนำว่าพาลูกค่ะไปนั่งส้วมนะคะเพื่อที่จะได้ฝึกให้ในส่วนของลำไส้ใหญ่ค่ะมีการทำงานนะคะในทุกๆเช้าหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จแล้วพาลูกไปนั่งส้วมนะคะแล้วก็ฝึกการขับถ่ายแบบนี้นะคะในทุกๆเช้าเลยเนาะแล้วก็ให้น้องทำกิจกรรมกระโดดโลดเต้นไปมาโดยทั่วไปคือน้องเด็กเขาจะชอบอยู่แล้วนะคะเพื่อที่ให้ลำไส้ของเขาค่ะมีการทำงานได้เพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้นะคะก็คือจะต้องดื่มน้ำเนาะดื่มน้ำแบบสะอาดให้เพียงพอนะคะก็คืออย่าปล่อยให้น้องเขาขาดน้ำดื่มน้ำได้เยอะๆตามกิจกรรมที่น้องเขาแบบเล่นไปเลยนะคะเนาะอืมนั่นแหละคือหลักๆเลยนะคะจะต้องปรับแก้ในส่วนของพฤติกรรมเพราะว่าถ้าไม่ปรับแก้นะคะเดี๋ยวแน่นอนตามมาจะเกิดปัญหาคือท้องผูกเรื้อรังนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือปรับเรื่องของพฤติกรรมนะโอเคไหมคะหวังว่าจะเข้าใจนะแล้ว